สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมดิวครับ
แจมค่ะ พิธีกรใหม่
<laughs> แนะนำตัวแนะนำตัว
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ แจมเชอทรปรัชญารุ่งโรจน์ค่ะ
เรามีท่านะ
อย่างไรอ่ะ
โลโก้ประจำรายการ StarClub Close to
StarClub close to
อ่าเดี๋ยวลองลองใหม่ไหมลองใหม่ไหมและนี่คือรายการ
the
StarClub Close to เยี่ยมเป็นงานไวมาก
close to ขอบคุณค่ะ
ดีมากขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว StarClub ปรบมือหน่อยเลยเย้
เย้ เลยเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับพี่ดิว
แต่ตอนแรกน้องยังเรียบร้อยอยู่เลยนะ
อ๋อ ก็อย่างเงี้ยแหละเข้ากล้องแล้วก็
อ๋อ
ธรรมชาติ
พอออกนอกกล้องปุ๊บ
เรียบร้อยไง
เรียบร้อยพอเข้ากล้องปุ๊บ
เอ้
เย
ยอย่างนี้ คนดูอ้ย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ตลอด
ครับให้แจมทำความคุ้นเคยกับรายการเราก่อนแต่ว่าช่วงนี้นะครับผม
ค่ะ
Close Up ของเราเราจะพาไปดูกันว่าหนึ่งอาทิตย์นี้สตาร์ที่คุณรักทำอะไรกันบ้างกับช่วงนี้ครับผม Close Up ครับใครที่อยากฟังเพลงของน้องๆ The Star แปดตอนนี้เนี่ยหาซื้อได้แล้วทุกแผงซีทั่วประเทศเลย
พูดถึง The Star แปดฉันก็มีหนึ่งคนที่แจมเชียร์มาตั้งแต่เขาแข่งอยู่ด้วยล่ะ
ครับ ใครอ่ะ
พี่โดม
อ๋อโดมร้องดีมาก
ชอบมากอ่ะ
พี่ชอบเขาร้องเพราะมากนะ
อุ้ยตอนนั้นไปเที่ยวภูเก็ตใช่ไหม
ภูเก็ต
แล้วก็เจอผ่านโรงเรียนเขา เขาก็แบบติดป้ายเชียร์ด้วยนะ โดมเด็กเก่าศิษย์เก่าโรงเรียนเรา
เขาพูดกับแจมอย่างนี้เหรอ
เปล่าไม่ใช่แจมเห็นป้ายเขาไม่ใช่เป็นคนภูเก็ตนะ แต่ก็เชียร์เขาอะไรอย่างเงี้ยเชียร์มาโดยตลอด
อ
แล้วเห็นืเขาเป็นแชมป์ก็อ๋อดีใจ
ม
ดังนั้น
ครับ
รับน้องหน่อยน้องอยากฟังเพลงเปิดให้น้องด้วย
เมื่อน้องอยากฟังพี่จัดให้เลยครับผมไปฟังเพลงนี้เลยครับผมคำอธิษฐานด้วยน้ำตาจากโดมครับเพลงเพราะมาก
นักแสดงก็เลิศอ่ะ
ใช่ขอบคุณพี่สิ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> จริงๆ
มารายการนี้แรกๆเราต้องมือไม้อ่อนเขาไว้หลังๆเฮ้ยพี่ดิวอย่างนี้ ถึงเนื้อถึงตัวไม่ไม่ไม่ตอนนี้ยัง
เราพูดถึง เอ็ม วี นี้ก่อนนะครับผมเพลงเพราะ
ค่ะ
เอ็ม วี ก็ดี
อืม
พระเอกก็หล่อและที่สำคัญแสดงเก่งมากด้วย
อ๋อพูดถึงพระเอกแต่ยังมีพระเอกอีกคนนึงที่น่าจับตามองเพราะเขาเป็นถึงขวัญใจมหาชนยาวนานหลายสมัยมากกับพี่บี้สุกฤษฎิ์นั่นเองค่ะตอนนี้เนี่ยเขามีละครเวทีเรื่องรักจับใจ
ครับ
The Romantic Musical นะคะ
เขามีท่าด้วยนะรักจับใจ
อ้าวทำยังไงอะคะ
รัก
รัก
จับ
จับ
ใจ
ใจจริงเหรอ จริงเหรอจริงเหรอ
ใช่ลองทำลองทำดูลองทำดู
รักจับใจตึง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 โอ๊ยตายแล้ว
แรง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 เอ๊
นั่นแหละค่ะ
ครับผม
เรามีเพลงของเขามาให้ดูกัน
เป็น New Release Single จากพี่บี้ครับผมเพลงรักจับใจครับรักจับใจ จับไปถึงใจไหม
จับจ้า อ่าฮะ
นี่เราสนุกกับพี่บี้ไปแล้ว
ค่ะ
มีหนึ่งสาวที่เขาสนุกไม่แพ้กัน
พี่โนต
ถูกต้องแล้ว
ชอบ เอ็ม วี มากเห็นแล้วแบบอยากจะไปเต้นด้วยอ่ะอืม
ลองไหมลองลองดูไหม
ไม่เป็นไร เรียบร้อยก่อนลืมลืมคอนเซ็ปต์เราเทปแรกเราต้องเรียบร้อยเหรอ
ไม่ทันแล้วล่ะเขาเห็นหมดแล้วล่ะ
ไม่ตายแล้ว
ครับผมงั้นเราไปสนุกกับเพลงนี้ของนทดีกว่าครับผมเขินจากน้องนทครับเขินจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็ต้องต้องเรียบร้อยไม่ใช่เหรอ
อุ๊บสิ ขอโทษ
ต้องเรียบร้อยไม่ใช่เหรอ
เออไม่เป็นไรหรอกนะเราก็เผยตัวตนให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปเลย จะได้แบบรักกันรักกันเยอะๆในตัวตนที่เป็นแบบนี้
อ่าเยี่ยมมากเลยทีเดียวครับผม
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้พักสักครู่นะครับผมช่วงหน้ามีข่าวคราวจากเดอะสตาร์มาอัปเดตกันครับ
ค่ะกลับมาสนุกกันต่อนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเรามีของรางวัลแจกด้วยขำอะไรล่ะ
จะดูสนุกมากอ่ะ
แล้วก็สนุกก็เรียกทุกคนกลับมาสนุกกันต่อแล้วช่วงนี้เราก็มีรางวัลแจกด้วย
อ่าโอเคจ้ะ โอ้โห
เป็นสิ่งสิ่งนี้
เย่
จักรยาน electric bicycle
จักรยานคันนี้เนี่ยพิเศษมากคือใช้ได้สองระบบเราสามารถปั่นด้วยเท้าได้แล้วเรา
อย่างไรคะ ทำไมอ่ะ เมื่อยเท้าปุ๊บ
เราสามารถพับเมื่อเท้าปุ๊บกดปุ่มอ่าสตาร์ท
เออ
ขับด้วยไฟฟ้าได้เลย
บิน เออเหรอจริงเหรอ
ถูกต้องแล้ว
สมชื่อมันแล้วมันถึงเป็น electric bicycle นั่นเอง
คอสำเนียง
electric bicycle โอเคเรามีเกมให้ร่วมสนุกกัน
ครับ ครับ
คำถามนะคะง่ายมากเลย
ครับ It's very easy yeah
very easy yeah
yeah
ปั่นจักรยานทำให้อะไรลดลง
ปั่นจักรยาน ข้อ A
A ความอ้วน
ความอ้วน
ข้อ B
ความสวยครับผม
พิมพ์ A หรือพิมพ์ B มาต้องเลือกกันเอาเองแล้วกัน
ครับผมวิธีการส่งคำตอบนะครับผมพิมพ์ แอล เอ เว้นวรรคตามด้วยคำตอบของคุณส่งมาที่หมายเลข สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ครับผม
ส่งกันเข้ามาเยอะๆค่ะ โอกาสที่จะได้เนี่ยสูงมาก เพราะว่าแจกเดือนละสองคันเลยทีเดียว
ใช่
สูงมากมีสิทธิ์มากเด้อ
ถูกต้องคนที่ไหนเนี่ย
<laughs> บางกรวย
โอ้คนบางกลวยครับผมตอนนี้นะครับผมผมก็มีสิ่งที่เด็ดๆมาแนะนำกัน
เด็ดมากไหม
มากๆเพลงของน้องๆใน Star แปดตอนนี้ทุกเพลงเพราะหมดเลยก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ค่ะ ในฐานะรุ่นพี่ที่น่ารักนะคะ
ถูกต้องแล้วครับผมงั้นช่วงนี้เลยครับผม Hip Recommend ครับผมเอ๊ะแต่ละเพลงเพราะๆทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง
หาซื้อซีดีได้แล้วทุกแผงเทปทั่วประเทศเลย
แผงซีดีละกันนะคะแก้ให้
ครับผม ขอบคุณมากเริ่มมาก็เหงื่อจะตกกับพ่อแจมนี่แหละ
<laughs> ทำไมล่ะ
พี่จัดรายการมานะพี่ไม่เคยเหนื่อยเท่าวันนี้เลยรู้ป่ะ
ทำไมล่ะ why why
มัน เนี่ย <laughs> ว้า เหนื่อยเหนื่อยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพลงเพราะๆอย่างนี้ของ
ครับ
The Star ตอนนี้เขามีคอนเสิร์ตใช่ไหม
ครับ คอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตรวมเดอะสตาร์รุ่นห้ารุ่นหกรุ่นเจ็ดรุ่นแปดไว้เข้าด้วยกัน
คุ้มนะไปดูเนี่ย
ใช่แล้วครับผมใครเป็นแฟนคลับใครนะครับผมเตรียมป้ายไฟให้ดีเตรียมร้องเพลงของคนที่คุณรักไว้ให้ดีเราเจอกันแน่เดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาถึงเวลาที่เราจะได้เปิด เอ็ม วี ของสาวน้อยเสียงสวรรค์น้องพินต้าค่ะเพิ่งเปิดเพลงเสียงสวรรค์
อืม เสียงสวรรค์ทำไงเสียงสวรรค์ ครับผมงั้นเราไปฟังเพลงจากน้องวินต้าดีกว่าครับผมมีจริงหรือเปล่าจากวินต้าครับถ้าเกิดใครเป็นแฟนสาวน้อยเสียงสวรรค์คนนี้ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยพูดถึงละครเวทีเรื่องนี้เพลงหน้าบัดนาวน้องแจมรู้ไหมว่าเพลงนี้มีประวัติเพลงนี้เขาแต่งมาเพื่อละครเวทีเรื่องนี้ก่อน
ไป ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็สุดท้ายไปไปมาก็ปล่อยเป็นซิงเกิลปล่อยเป็นซิงเกิลปุ๊บก็ดังฮิตถล่มทลายทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
อ๋อ อ๋อ
เป็นการย้ำการันตีว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปดูละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยนอกจากคุณจะได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วเนี่ยคุณยังจะได้สนุกไปกับเพลงนี้ได้อีกด้วย
ค่ะ เหมือนกับการปล่อยซิงเกิลนี้ก็เหมือนทำให้คนฟังเนี่ยได้ฝึกการซ้อมร้องไปก่อน
ใช่
พอไปดูละครเวทีปุ๊บร้องตามได้
ถูกต้องแล้ว
จะได้อรรถรสเหมือนกันดูคอนเสิร์ตเป็นตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เยี่ยมยอดแล้วถูกต้องที่สุดเลยและมีอีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลงเพลงนี้ที่เป็นซิงเกิลที่ของพี่บี้อีกเหมือนกันที่เขาปล่อยมาแล้วก็คือเพลงคนเดิมของเธอเพลงนี้ก็จะอยู่ในละครเวทีเรื่องรักจับใจด้วย
อ่าฮะ ค่ะ โอ้ยถ้าอย่างนั้นนี่เราต้องรีบฝึกร้องกันเลยนะคะเพื่อจะได้ไปดูละครเวทีให้มีอรรถรสมากขึ้น
ครับ ถูกต้องแล้
อันนะ
วงั้นไปชม เอ็ม วี เพลงนี้ดีกว่าครับผมกับเพลง
คนเดิมของเธอพี่บี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
ครับช่วงนี้สาวๆหลายคนรอคอยแน่นอนเพราะว่าเราจะพาไปชมเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของน้องแกงส้มกัน
และ เอ็ม วี นี้เนี่ยพี่แกงส้มเล่นเองหลายบทบาทมากเราต้องไปดูกันนะคะว่าเป็นบทบาทอะไรบ้างแต่แจมขอบอกแจม่ดูแล้วน่ารักทุกบทบาทเลย
นี ครับผมงั้นเราไปดูกันเลย Fish Eye ครับผมหลายบทบาทหลาย character แล้วจะบอกว่าวันที่ถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเขามีตามติดชีวิตแกงส้มด้วยนะ
อย่างไรคะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยตั้งแต่เช้าเริ่มถ่าย
อ่าฮะ
เอ็มวี
ค่ะ
ยัน เอ็ม วี เลิกเลยแล้วค่อยๆอัพทีละคลิปลง YouTube คนตามดูเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแจมต้องไปดูบ้างแหละตอนนี้แจมยังไม่ได้ดู
ใช่เข้าไปดูที่ไหน
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท ยูทูบ ดอท คอม
slash exact channel ครับผมก็เข้าไปดูเลยนะครับผมว่าแกงส้มเริ่มถ่ายเป็นยังไงจนถึงถ่ายเสร็จแล้วเป็นยังไงตอนนี้ยังดูได้อยู่ครับ
อ่าฮะแล้วก็เมื่อตะกี้นะคะในช่วง Fish Eye เนี่ยเราก็ให้ทุกคนได้ดูเบื้องหลังไปแล้วดังนั้นตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่จะได้ดูของจริงกันแล้วกับ เอ็ม วี เพลงรักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปชมกันเลยค่ะ
ครับนี่เพลงเมื่อกี้
อืม
interlude รายการเมื่อกี้น้องกันนภัสเขาแต่งให้รายการเรา
พี่กันนภัทรเก่งจังเลยแต่ง interlude ให้รายการเราด้วย
<laughs> นี่จะ นี่จะบอกว่าตอนที่เขามาสัมภาษณ์เนี่ยคือบอกขอให้เขาแต่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็แต่งได้เลยเดี๋ยวนั้นเลยใช่
สดเลย อ่าเมฟขิงอ่ะ
ถูกต้องแล้วหน้าตาดีร้องเพลงเพราะร้องเพลงดีเล่นละครได้เล่นดนตรีได้แต่งเพลงเพราะอีกต่างหาก
แล้วพี่ดิวล่ะ
พี่
หล่ออย่างเดียวโอเคหล่อหล่อที่สุดเลยพี่ชายฉันหล่อ
ได้ตรงนั้นพี่ก็ปลื้มใจตรงนี้แหละอ้าวพูดถึงน้องกันแล้วไปชม เอ็ม วี เพลงนี้ดีกว่าครับผมพิมพ์ไม่แน่ใจจากกันนภัสครับแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่ม อีกหนึ่งหนุ่มคนนี้เก่งไม่แพ้กันเลยมีดีกรีเป็นแชมป์เดอะสตาร์เหมือนกันด้วย
พี่ตูมตามใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว
พี่ตูมตามยุทธนาใช่ไหม
เรามีเพลงจากน้องตูมตามให้ฟังกันชื่อเพลงว่าคิดถึงคนที่ไม่เคยเจอครับสำหรับใครที่ชื่นชอบน้องตูมตามก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับผมเอ
ดาวน์โหลดกันเข้าไปเยอะๆนะคะ
ถูกต้องแล้วสนับสนุนของแท้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วไม่งั้นศิลปินจะเสียใจเนาะ
ใช่แล้วครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ย
เวลาหมดแล้วไง
ถูกต้องแล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอก
แต่สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเพราะว่าสตูดิโอของเราล้นแน่นอน
ร้นจนแตกแน่นอนรับรอง
น้องๆเดอะสตาร์แปดจะมาอยู่ในสตูดิโอของเราทั้งแปดคนเลย
ค่ะ สุดยอดจะพอไหมเนี่ย
แต่ว่าวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วอาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ในรายการ Star Club
Close to
Close to วันนี้
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า เอฟ ซี The Star แปด ห้าม พลาด StarClub เปิดคลับต้อนรับพวกเขาทั้ง
ไม่อาจจะ อาจจะเลยไป
แปด เมามันส์แบบเน้นๆ
เข็มนาฬิกายังเดินไป
ที่นี่อย่าพลาดนะคะ
ยังมีเธอเข้าออกทุกวินาที และนี่คือรายการ StarClub